สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวลาวจุมเรียบสัวพี่น้องชาวเขมรมิงกาลาบาพี่น้องชาวเมียนมา ขอความสงบกลับมาสู่ประเทศโดยเร็ววันนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับวันนี้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ แรมสามค่ำเดือนสามปีฉลูนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่จิ้นเคมีนะครับตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักนะครับขอให้วิเคราะห์กันใหม่อีกสักครั้งนะครับเพราะว่าเคยวิเคราะห์ไว้นานแล้วนะครับ เกือบเกือบสองปีเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้จะเป็นคู่ของคุณเข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลกับคุณมุกดา นรินทร์รักษ์นะครับ เรามาดู กันว่าคู่นี้นะครับผ่านไปแล้วเกือบสองปีนะครับยังคงเป็นคู่จิ้นกันอยู่หรือพร้อมที่จะเป็นคู่จริง กันหรือยังนะครับก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมากันทั้งของทั้งสองคนนะครับ เริ่มที่คุณ เข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรนะครับค่อนข้างจะสูงมากนะครับมีพี่น้องสองท่านนะครับโดยมีพี่สาวเป็นคนโตนะครับ เข้าสู่วงการตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับสังกัด พี พี ที วี นะครับต่อมาก็ย้ายค่ายมาอยู่ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แจ้งเกิดจากละคร ไฮโซสะออนนะครับทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับทำให้เป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นนะครับ มีไอดอลในดวงใจก็คือพระเอกมาดเข้มนะครับคุณเวียสุกลวัฒนารสนะครับอดีตหวานใจคุณเบลล่ารานีแคมเปญนั่นเองนะครับเปรี้ยงป้างและเป็นที่มาของความเป็นคู่จิ้นนะครับกับคุณมุกดา นรินทร์รักษ์นะครับจากละครโซเวลี่นั่นเองนะครับ ละครโซเวลี่ครับนอกจากเป็นที่มาของความเป็นคู่จิ้นนะครับละครเรื่องนี้ยังสร้างปรากฏการณ์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทำให้คุณเข้มนั้นได้รับรางวัลดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปีนะครับนักแสดงนำชายฟีเวอร์นะครับนักแสดงนำชายยอดนิยมนะครับเมื่อพ.ศ. สองพันยี่สิบ นะครับ มาดูในส่วนของคุณมุกดานรินทร์รักษ์นะครับมีชื่อเล่นว่ามุกนะฮะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับที่จังหวัดระนองนะครับ มีพี่น้องมีพี่น้องด้วยกันห้าท่านนะครับ โดยเป็นน้องเล็กคนสุดท้องในครอบครัวนะครับแจ้งเกิดจากการเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นแชมป์ในรายการนะครับ เซ็นสัญญากับช่อง เจ็ด เอช ดี เมื่อ สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับ นอกจากเล่นละครเก่งแล้วนะครับ เรื่องการเต้นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเคยเข้าประกวด To be Number One นะครับ Idol สองพันสิบสอง นะครับ เป็นหนึ่งในทีมเข้าประกวดนะครับ มีความฝันในวัยเด็กนะครับ อยากเป็นนางพยาบาลนะครับ ความฝันในปัจจุบันอยากเป็นเจ้าของห้องเสื้อนะครับ หรือมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะครับ ผ่านผลงานมาแทบทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์ซิทคอมนะครับ เอ็ม วี แล้วก็การร้องเพลงนะครับ ได้รับรางวัลดาวรุ่งฟีเวอร์ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เช่นเดียวกับคุณเข้ม หัสวีร์เช่นเดียวกันนะครับ เล่นคู่กับคุณเข้ม หัสวีร์ทีไรทำไมเหมือนน้ำผึ้งผสมมะนาวนะครับ เข้ากันเข้ากันนะครับ มาดูพื้นดวงชะตาของทั้งสองคนนะครับ เริ่มที่คุณเข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ตรงกับวันพฤหัสแรม สาม ค่ำเดือน เก้า ปีฉลูนะครับ อายุปัจจุบันคือ ยี่สิบสี่ ปี ห้า เดือนกับ ยี่สิบหก วันนะครับ อายุย่าง ยี่สิบห้า นะครับ พื้นดวงชะตานะครับ อยากให้ท่านผู้ชมเข้าไปชมในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เพราะโพสต์ไว้หลายครั้งนะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงนะครับ เข้ม หัสวีร์นะครับ วันนี้ก็จะกล่าวถึงพอเป็นสังเขปนะครับ เรื่องราวความรักและคู่ครองของคุณเข้มนั้นดาวศุกร์เนี่ยดีเสียพอๆกันนะครับ ส่วนดีคือดาวศุกร์ไปกระทบ สิบสี่ จักรพรรดิและไปกระทบเคหังแปลว่ามั่นคงนะครับ ส่วนเสียคือดาวศุกร์ไปกระทบหินะไปกระทบพยะแปลว่าต้องแก้ไขหรือมีมีความไม่สมบูรณ์อยู่ในนั้นนะครับ เรื่องครอบครัวพันธุนั้นจุดนี้ถือว่าดีนะครับ อยู่ฐาน สิบเอ็ด ราชาโชคไปกระทบสิทธิโชคนะครับ ได้รับการส่งเสริม มั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะจุดนี้ก็ดีนะครับ เป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวพฤหัสนะครับ เป็นบริวารในทางทักษะด้วยนะครับ คู่ครองปัตตนินั้นจะได้คู่มีอายุมากกว่าสักนิดหนึ่งจะดีนะครับ เพราะปัตตนิไปกระทบปิตา ปัตตนิเป็นสีในทางทักษะเป็นคู่ที่ส่งเสริมนะครับ และปัตตนิไปกระทบนาวังนะครับ แปลว่าคนทางไกลนะครับ ถือว่าเป็นดวงชะตาศิลปินส่วนน้อยนะครับ ที่มีความสมบูรณ์เรื่องคู่ครองและความรักนะครับ ส่วนใหญ่ศิลปินมักจะเด่นเรื่องงานแต่ว่าความรักไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ที่สำคัญนะครับ โงเ่เฮงของคุณเข้มแทบจะไม่มีจุดบกพร่องในเรื่องของความรักเลยนะครับ มาดูในส่วนของคุณมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน แปด แปด สองหนนะฮะ แปด หลัง ปีชวดนะครับ อายุปัจจุบันคือ ยี่สิบห้า ปี หก เดือนกับ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ อายุย่าง ยี่สิบหก นะครับ พื้นดวงชะตาก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้าไปชมคลิปที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าโพสต์ไว้หลายครั้งนะครับ ให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงมุกดานรินทร์รักษ์นะครับ จะขอกล่าวพื้นดวงชะตาคร่าวๆนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครองกันนะครับ ความรักดาวศุกร์ของคุณมุกดานั้นดีเสียพอๆกันนะครับ ข้อดีคือดาวศุกร์ไปกระทบ สิบหก โสรสหมามคนนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับ ข้อเสียคือไปกระทบนาวังนะครับ มีความพลัดพราก และข้อเสียไปกระทบทาสาอาจจะต้องต่อสู้กับปัญหา ครอบครัวพันธุนั้นจุดนี้ดีมากนะครับ เพราะพันธุนั้นไปกระทบเคหังและเป็นมูละแปลว่าความมั่นคงในทางรักษานะครับ จุดที่เป็นมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะนะครับจุดนี้ถือว่าดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะเป็นดาวพุธเป็นสุภเคราะห์นะฮะกระทบสิทธิโชคด้วยแปลว่าส่งเสริมนะครับจุดที่เป็นคู่ครองปัตตนินั้นได้คู่มีตำหนินะครับถึงจะดีนะครับเพราะปัตตนิไปกระทบหินะนะครับหมายถึงอายุมากกว่าน้อยกว่านะครับพ่อไม้พ่อล้างอะไรประมาณนั้นนะครับ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับ คุณมุกดาเกิดวันศุกร์นะครับคุณเข้มนั้นเกิดวันพฤหัสนะครับในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าเป็นคู่กลางๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เสียหายนะฮะคุณมุกดาเกิดดาวดาวอาทิตย์กุมเดือนนะครับคุณเข้มดาวจันทร์กุมเดือนอันนี้ถือว่าเป็นคู่เรือครัวเรือนนะครับก็หวานแหววกันดีนะครับครอบครัวพันธุนั้นดีทั้งสองคนนะครับมั่นคงคู่ก็ดีทั้งสองคนนะครับแล้วก็คู่ครองปัตตนิคุณเข้มดูจะมีภาษีดีกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นคู่ที่ส่งเสริมในดวงชะตาส่วนคุณมุกดานั้นจะได้คู่มีตำหนินะครับอายุมากกว่าน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นพ่อไม้พ่อร้างอะไรประมาณนั้นในดวงชะตาของอายุจรของทั้งสองคนนะครับในดวงของคุณมุกดาอายุยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกเนี่ย คือเราสักกรกฎาคมหกสี่ถึงกรกฎาคมหกห้าเนี่ยนะดาวศุกร์เป็นสีในทางทักษะนะครับเรื่องการเงินความรักค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับช่วงอายุยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดคือราวสักกรกฎาคมหกห้าถึงกรกฎาคมหกหกพระยังเป็นสีนะครับมีโอกาสเจอคนรู้ใจนะครับและที่สำคัญหากมีคู่อยู่แต่เก่าก่อนแล้วนะครับจะมีปัญหากับคนรู้ใจเดิมนะครับคุณเข้ม หัสวีร์อายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าเนี่ยคือราวสิงหาหกสี่ถึงสิงหาหกห้านะครับปุตตะดาวศุกร์นะครับเป็นมนตรีในทางทักษะมีโอกาสความรักที่หวานแหววนะครับอายุยี่สิบห้าย่างยี่สิบหกนะครับคือราวสิงหาหกห้าถึงสิงหาหกหกปัตตนิเป็นมนตรีในทางทักษะคู่ครองความรัก ส่งเสริมกันดีนะครับแล้วก็บริวารไปกระทบภริยังนะครับรักนี้เริ่มมีความมั่นคงนะครับ พอจะขมวดปมนะครับความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนดังนี้นะครับวันเกิดและเดือนเกิดนั้นไม่ขัดแย้งแต่ว่าพอไปกันได้นะครับครอบครัว มั่นคงคู่ดีทั้งสองคนนะครับคู่ครองคุณเข้มดูจะมีภาษีดีกว่าคุณมุกดาสักนิดหนึ่งนะครับ คุณมุกดานั้นได้คู่มีตำหนิคุณเข้มนะครับอายุน้อยกว่าคุณมุกดานิดนึงนะครับก็ถือว่าเข้าโฉลกถ้าจะให้วิเคราะห์แบบฟันธงลงไปนะครับในความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนต้องขอบอก เอฟ ซี ของทั้งสองของท่านว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับทั้งคู่นี้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับจุดเสียหายในดวงชะตานั้นมีค่อนข้างน้อยทั้งสองคนนะครับคู่นี้ต้องขอบอก เอฟ ซี ว่าเป็นคู่เคมีนะครับส่งเสริม ดวงชะตาร่วมกันนะครับแล้วก็ ถ้าหาก เอฟ ซี จะถามว่า เป็นคู่จิ้นได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าได้นะครับและถามต่ออีกว่าคู่นี้เป็นคู่จริงได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้อีกนะครับส่วนการพัฒนาเรื่องความรัก จะเป็นไปในทิศทางใดก็ต้องขอบอกว่าค่อนข้างจะเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะครับหากถึงขั้นตกร่องป่องชิ้นคงเป็นเรื่องอีกยาวไกลนะครับเพราะระหว่างเส้นทางนะครับอาจมีเรื่องราวที่เป็นบวกและลบซึ่งผลส่งผลกระทบนะครับเส้นทางสายความรักของทั้งสองคนนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคน ในคราวต่อต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์นะครับตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันนะครับก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมจะใช้ในการตรวจดวงชะตาก็จะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับสามก็คือลายเซ็น ไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือสี่ก็คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตา ของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตานะครับจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านวิเคราะห์ที่เอ่อที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์นะครับดวงนะครับวิเคราะห์ดวงตามด้วยชื่อดาราที่ท่านชื่นชอบซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคลิปนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ